ดำดงดำดงมา ดำดงขึ้นเวที
อะไรวะเฮ้ย
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่โตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาเธอคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนว่าน้ำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนว่าน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็น
ทุกคนอย่าตกใจนะคะดำดงขึ้นเวที
แหม
ไห้แท้นอ โอ้ ละนาย
ขึ้นไม่ได้
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นปนาต่างมาพอ
เอา
โคซีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโคซีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณรูปหล่อ
เอา
เริ่มโหเซฟเริ่มโหเซฟสวัสดีค่ะ
ดำดงดำดง
ว้า
แม่ขอมาแม่ขอมา
กูว่ากูจะไม่ได้แล้วนะ โอ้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 เริ่มหูสิบเริ่มหูสิบโอ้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 เริ่มหูสิบเริ่มหูสิบเริ่มหูสิบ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  โอ้ ละนา เริ่ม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 หูสิบเฮ้ยเริ่ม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 หูสิบเริ่ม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 หูสิบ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 
จังหวะนี้ดำดงบุกเวทีนะ
แต่โตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่โตมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบว่าหุ่นมาโชคือคักแท้เกะกะจังว่าเฮ้ยบ่อยากอายตอนว่านำพุทธเจ้าจังบ่อยากอายตอนว่านำพุทธเจ้ากางเกงในสีขาวก็เป็นหายแท้นะ
โอ้
โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมห้องสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอย่างหัวเราะห้องสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอย่างหัวเราะโอ้พอคุณรูปหล่อ เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบ โอ้ ละนะ ทำไมกูไม่มีเหมือนเขาอะ โอ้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 เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบโอ้โอ้โอ้เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบ เริ่มหัว ซิบ โอ้โอ้ โอ้ละนายหน่อยเอ
แน่ เฮ้ย้อะไร
ย ไม่ใช่เหรอ
คนละเพลง
คุณแม่ขอบคุณค่ะให้มา100 บาทคืนกลับไป100 ล้านเลยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยมาก
แน่
นะเป็นคนที่เรียบร้อยมากกูว่ากูจะไม่เล่นแล้วแม่บอกวันนี้มันมาไหมวันนี้มันมาไหม แม่บังคับกูนะ ท่านนายกคะ
เอ้ยไม่เอ้ยไม่เกี่ยวอะไรเขานะ
นายกคะ
มันออกไปเลยลงมาเลย ไหวไหมไอ้ตะกี้เป็นลูกขนุนนะ
มึงดูตัวกูด้วยกูจะโดดดีไหมวะ1 2ไม่เอาเดี๋ยวขาหัก แม่ รับหน่อยแม่ ไม่เห็นหรอกไม่ได้ใส่มา ชิบหายแล้วกู แม่หนูนายกเรียก หนูไปเอาตังค์ก่อนได้ไหมอ่ะ เอาเหล้าก่อน
ไม่นายกไม่ได้เรียกไปเอาตังค์
เอาอะไร
เอาตีนดิ
วาสนาเกิดมามีผัวเป็นร้อย ได้ไหมกูได้แค่นี้เนี่ยมึงเล่นทำไมวะ
มันก็ไปทั่วเลยนะ
ขอกินเหล้าก่อน จะพาไม่แจกโซดานะคะดูแล้ว เดี๋ยวกูมา มาเลยไหวอยู่แล้ว โอ้ โห กูจะบอกว่า
ว่า
ตั้งแต่กูเล่นมาเนี่ยนะ
ทำไม
กูได้เยอะที่สุดเลยงานเนี้ย
แสดงว่ามึงสวยที่สุด เฮ้ยต้องเรียนท่านนายกด้วยนะครับ
ทำไม
ท่านชอบของแปลกก็ไม่บอก
<laughs> เดี๋ยวกูไหว้งามๆก่อน1 2 3ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ให้น้องนักร้องคนเดียวนะ อันนี้มันต้องติ๊บรวม
ทิปรวมนะ แบบนี้เนี่ยสุดยอด ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับทิปรวมนะครับ
ใช่สิมึงดีใจแต่กูเนี่ยอับอาย
<laughs>
ไม่เอานะคลิปนี้ไม่เอาไปลงนะ อายเขารู้เปล่า เรียกชื่อใหม่สิเรียกอะไรนะ น้อง ไม่ใช่ เรียกใหม่ เอาให้ด่ากูอ่ะ
อะไร ด่าว่า
อีบอ กูก็เพิ่งรู้ตัวน่ะ หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร ดำดงผิด
ดำดิ่ง
มึงบอกเขาดิกูชื่ออะไร
ดำดูด
<laughs> กูชอบ
โอ้โหกระดีกระดาด้วยแหมเอาแค่ดอกทองพอจะถึงก็ตอแหลอีหนู
กูไม่มีอะไรดีนะด่ากูตลอดเลยเมื่อกี้คุณแม่ขอ
โอ้โห ขออะไรฮะ
อะไรนะดำตูดหนูก็ว่าตูดหนูขาวอยู่นะเมื่อกี้
โอ้โห
อับอายไข่ขี้หน้างานหน้ากูไม่มาแล้วนะ มึง
มีใครขัดไหมเนี่ย
หา ไม่มีห้ามกูหน่อยก็ไม่ได้
มึงก็มาเดินขึ้นบันไดดีๆดิ แหมดิ่งเขาหาหน้าเวทีเลยแล้วตัวอย่างนี้ใครจะไปดึงขึ้นแล้วมึงดูตัวแดนเซอร์แต่ละคน
อุ้ม กูหน่อยไม่ได้ไง
โอ้โห
เมื่อกี้แม่ขอป๋าเมียมา
ฮะ
แม่ขอมาดนตรีเล่นได้ แต่กูเนี่ย
ทำไมฮะ
ร้องได้
ร้องไม่ได้ อาจารย์ป๋าเมียให้แม่หน่อยแล้ว หน่อยเถอะ มึงเห็นแค่ตังค์อะ เฮ้ยเฮ้ย สนไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านไอ้บ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอใจเมียเฝ้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเมานินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกหายมีพันยาเล่นโชว์พวกเขามีอายสินำมาบ่เอาพวกไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เฮ้ย ป้าโคยมาเลยป้าโคยมาเลยอายใจบ้องใจบ้องลับลับหล่อหล่อน้องก็ว่ามันใช่อย่ามาขอบสอนมันบ่ดีอายเอ่ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบอกใจบอกลับลับหล่อหล่อน้องก็ว่ามันใช่อย่ามาขอบสอนมันเฮ้ยกูเจอเนื้อคู่ ป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยป้าไปป้าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำ งสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี มักเอเลบ่มีคนเว่ามาแค่ป๋าเมียหมาก็ยินดีนำอ่ะยี่ห้อเดียวกันด้วย แม่นบ่นอ จะตามคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ตามมาพี่ ป๋าเมียมาเลยอย่ารอสัก แกก็ของเขามาอันนี้ของเขา เดี๋ยวเมื่อกี้นายกให้มาแล้ว1,000
ทำไมอีกอ่ะ
นายกบอกว่าหารใช่ไหม
ทั้งวงอ่ะ
ฮะ เอากู
ดิฟรวม
ไม่เอาก็ได้
ทำไมอ่ะ
แม่นาคจ้าทำใจ
นั่น
ให้ดี แกมาแต่แกแล้วตังอยู่ไหนอ่ะ
มึงจะไปทางแม่นาคอีกแล้ว ไหนๆแม่นาคแล้ว
อย่า
ก็ไปพ่อนาคด้วยสิ
ฟันกูหักแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยดังกึกเลย อะไรนะแม่ หนูไม่ได้เอามาหนูเก็บไปบ้านไม่เห็นหรอก ฟันกูหักแล้วน่ะ
เรียกค่าทำขวัญ
แม่นาคจ้า ทำใจ ให้ดี พ่อนาคไม่มีแต่เมียพ่อนี้ ยังอยู่พ่อนาคแม่นาคอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย พอกูเรียกแล้วเงียบกิ๊บ แม่นาคอยู่ไหน อะไรนะ ลมพัดตึงขอตังจังไม่ให้แกเนี่ยเนาะ ดำดิ่งขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เดี๋ยว ยังไม่เลิก
กูเลิกไง มึงดูกว่ากูจะลบหน้าได้อีกนานเลยนะมึง
กูไม่รู้จะไปต่อกับมันยังไง
เอาสนุกกันต่อเลยละกันจ้า
มันเล่นเองจบเองก็ได้เนี่ย
อ่ะ เนี่ย มึงเล่นกูจะคุ้มเลยอ่ะ เฮ้ย เอาให้มันอายเข้าไป เอาให้เต็มที่ กูไหวอยู่แล้ว ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตำท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียตามละหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแต่เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปี หรือว่าบุญสลาต้องบอกที่มาถ้ารู้ความจริงเขียวดักตมด้วยสวิงและเอาไป ให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นจึงว่าจาลั่นละเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสร้างที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ มันเมาอะไรวะเฮ้ย ฮะ ไปไปไป เย้ ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นเฮญี่ปุ่นเอเชียวนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เรียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแกเด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่แต่เขาไม่เห็นกูหรือไงวะหรือว่าเอาบุญสลาจงบอกให้มาถ้ารู้ความจริงเกี่ยวดังตมด้วยสเวและเอาไปเอาให้เห็นด้วยกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นจึงว่าจาลั่นและเร็วพันบอกไปขอบคุณครับแปซิฟิกมีพญานาคสร้างที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ ไม่เคยเห็นของแปลกใช่ไหม คืนนี้นอนฝันร้ายแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณสำหรับพ่อนาคจ้า